สบายดีพี่น้อง ยามแลงๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง เอ้า เอ้า คือฝนสิตกนี่ ฝนกะบ่ตกพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเด็กๆ ก็เต็มอยู่รถเนาะพี่น้อง มี FC เพิ่นถามว่า รถจอด รถใหญ่ๆ จอดหน้าบ้านอ้นน้อยนะ คือรถไผ FC เพิ่นถามมาเนาะ คือรถพ่อค้างัวพ่อค้าควายนี่แหละพี่น้องนี่ เพิ่นมาเช่าห้องแถวอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาจอดนี่แหละหน้าบ้านเฮือนอ้นพี่น้อง
FC
FC ทั้งหลาย สบายดีป้าลุง ระวังตกเด้อล่ะเด้อ ไป เจ้าสิไปไส สิพาข่อยไปไสนี่
ไปดูหมอ
<laughs> ไปดูหมอวะ
ดูหมอใกล้ๆ พี่น้อง
สิไปเฮ็ดอันน่ะพี่น้อง สิไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเคย อันนี้ผู้เฒ่าเนาะ แต่กี้พี่น้องเพิ่นก็เคยเว้าหั้นแหละว่า แต่คราวแต่กี้เนาะ บ่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือเอโกอิหยัง เพิ่นเฮ็ดตามอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ สูตรเพิ่นนี้ ใบหมากกะทันพี่น้อง เพิ่นว่าเวลาปิดใบหมากกะทันให้กั้นหายใจ เพิ่นว่า กั้นหายใจแหละ เบิ่งมันปิดแล้วก็ปะ แล้วก็ให้ใบหมากกะทันปลิวลง มันคว่ำหรือมันหงาย
รถเด้อ รถเด้อ
ถ้ามันคว่ำก็ถือว่า เป็นอันผู้ชาย ถ้ามันหงายแล้วเป็นผู้หญิงเพิ่นว่า ฮะ ว่าเด้อก็ ขอเที่ยวหน่อยเด้อ เออ เพิ่นขอนั่นพี่น้อง เพิ่นขอเที่ยวทาง จักสิว่าจังใด เจ้าของผู้เฮ็ดผัดบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ เป็นว่ากันนะ
อ่ะ บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย รถเป่าพี่น้อง บ่แม่นรถหนักเนาะ ไป โอ้ เด็กๆ ก็เต็มอยู่เทิงรถพี่น้องเอ้ย ไข่มุก และอยู่ทางแคมทางค่ะ ไอติมตาอ้วน ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ย เนาะ คือฝนสิตกนี่แหละ ก็ฮ้อนอ้าวอยู่เด้พี่น้อง แม่น มาแล้ว มาแล้ว แคมทาง พี่น้อง โอ้ย มีแฮง ขี่รถเลาะนิดหนึ่งอะ มีแฮง พี่น้องเอ้ย มันเย็น มันฮ้อนอ้าวอยู่เฮือน
เลือกใบงามใหญ่เลย
เลือกใบงามพี่น้อง ต้นกระทันแม่นหมดละแคมทางพี่น้อง รถกะกายทางมา ยามแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ได้แหละประมาณ 5 โมง 6 โมงเนาะ เวลานี้ นี่ก็ต้นหมากกะทัน ที่อ้นสิมาพิสูจน์เบิ่ง เพิ่นผู้เฒ่าในบ้านเพิ่นว่าบ่ต้องเอ็กกอกเอ็กโกหยังดอกว่ะ คันอยากฮู้หา เฮ็ดคือกันบอกนี่ว่ะ เพิ่นว่านะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ได้ลูกกันเนาะ
ได้ลูกมากะสามสี่คนกะห้าหกคนกะ ก็ออกตามใบหมากกะทันได้แหละเพิ่นว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งเพิ่นว่าบ่เสียหายหยังดอกเพิ่นว่า เนาะก็สิลองเบิ่ง
ลองเบิ่งระหว่างไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ <laughs> เสื้อครึ่งหนึงบ่เสื้อคนนั้นละครึ่ง
<laughs> ใจ
บัดนี้ก็เป็นมือกล้องให้อ้นน้อยพี่น้องทดสอบเบิ่งพี่น้อง
เลือกใบหมากกะทันเด้อสิเอาใบใด
เอา อันนั้นแหม
เลือก
สันนิษฐานก่อนติ
อธิษฐานแล้ว
เออ ในใจลองพี่น้อง
ใบมนๆใหญ่ๆหน่อยเนาะ
แบบใดอะความหมายว่าใด แบบตัวนี้แบบ
กั้นหายใจแล้วก็เด็ด
บ่ความหมายว่านี่นะให้ FC เพิ่นเข้าใจก่อนความแล้วแม่นได้แม่นผู้ชายบ่
นี่ความแบบนี้แหละความเป็นแบบนี้แหละผู้ชายพี่น้อง
ผู้ชายเกียวเกียวนี่
ทาง ง่ายขึ้นแบบนี้แหละเป็นผู้หญิงเพิ่นว่า
อ้าว <laughs> ลองเบิ่งเอาเริ่มเลยบ่ <laughs> เริ่มกั้นเลยบ่เอา
เริ่มเลย
ทดลองเบิ่งพี่น้อง
อธิษฐานก่อนเด้อ
เอาใบสูงๆเลยนี่มันถึงเวลามันพัดลงมา
ให้เสี่ยงลูก เบิ่งเฮ้ย
ออกมาแล้วพี่น้อง <laughs> แม่ยิงบ่
ผู้หญิง
แม่ยิงตึกใจเพิ่นแล้วแม่ยิงพี่น้อง
ผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่ยิงพี่น้อง แม่ยิง
มันง่ายขึ้น ผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
มายิงดัน
ถ้ามันง่ายขึ้นบัดนี้นะผู้หญิงลูกในท้องอ้นพี่น้องถ้าเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่ง ไปดูหมอหมอกระท้วงว่าเป็นผู้หญิงเด้อลูกเจ้าในท้องว่าซั่นเด้ หากแต่ว่าวันที่16อ้นไปเอ็กโกเบิ่งสิฮู้จักอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
วิทย
ถ้ามันเป็นอันนี้แหละได้ผู้ชายพี่น้อง ถ้ามันง่ายอันนี้เป็นผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อ
เออผู้หญิงเนาะ
อ้าวเป็นผู้หญิง
ลองเบิ่งวิทยาศาสตร์
ลองเบิ่งพี่น้อง
กับไสยศาสตร์
ลอ งเทื่อเดียวเนาะพี่น้องบ่มีเทื่อสอง
นั่นล่ะ
แล้วก็วันที่16อ้นว่าสิให้บ่เต้พาไปเอ็กโกเบิ่งพี่น้อง
เอ็กโกเลยพี่น้องให้
ว่าสิเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอดูพี่น้องเลยว่า สิเป็นคือเฮาเฮ็ดบ่ครับ
แม่น
คือแท้จริงเลยก็คือออกมาเนาะพี่น้องเนาะ จึงได้ฮู้จักพี่น้อง
มื้อนั้นไปกวด
เพราะว่าอ้นก็ ไผกระท่วงว่าท้องอ้นใหญ่แฮงพี่น้องเพราะว่าอ้นมันคนอ้วนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยท้องใหญ่แฮง
มื้อไปโรงหมอแหละไปกวดนำพี่น้องแล้วก็ไปเอ็กโกคักๆเลยบัดนี้ว่าสิเป็นเพศหยัง ทางนี้แม่นหญิงเนาะพี่น้องรอติดตามเบิ่งว่า สิแม่นตามนี่บ่ตาม
แต่อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้แก่ ออกมาผู้ชายก็ได้หญิงก็ได้ได้หมด <laughs> เอาอีกบ่เทื่อที่สองบ่ เอาลองเบิ่งเอาเทื่อที่สอง
ผู้หญิงอีก
<laughs> ผู้หญิงอีกเอา สองวัยพี่น้องเอาอีกบัตรที่สามลองเบิ่งเอา
โอ้มีฮอดบาทที่สามอ่ะ
เอาบัตรที่สามบัตรที่สามสิบ่แน่นอน มันบ่คือบัตร <laughs> บ่แน่นอนแล้ว
อ้าวมันบ่แน่นอน
เออมัน
ผู้หญิง
ผู้หญิง ລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
ລອງເບິ່ງຊິແມ່ນບໍ່ແມ່ນກະພີ່ນ້ອງ.
ຄັນຊິຮູ້ແທ້ແມ່ນເອັກໂກ.
ອ້ນນະຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າຖາມອ້ນວ່າຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ ຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງ. ແຕ່ວ່າໄດ້ອອກມາເປັນຜູ້ຊາຍຫຼືຜູ້ຍິງກະລ້ຽງໝົດ ຮັກໝົດ ແພງໝົດເນາະລູກເນາະແມ່ເນາະ.
ແມ່ນ ໄດ້ເປັນລູກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຜູ້ຊາຍກະ
ຊິເປັນເພດຫຍັງກະລູກລະ.
ເບິ່ງໄປນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ເມືອບັດນີ້.
ໄປ ເມືອໄດ້ບັດນີ້ແຫຼະ.
ອາກາດກໍເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງ ຕ່າງມາເລາະຫຼິ້ນແລ້ວກໍມາ
ສ່ຽງເບິ່ງເນາະ.
ທຳນາຍ ທຳນາຍຕາມ
ທ້ອງໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ 5 ເດືອນພີ່ນ້ອງ 5 ເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ທ້ອງບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ໃຫຍ່ເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄປບັດນີ້ເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເຮົາກໍລອງມາເຮັດເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳລາແຕ່ໂບຮານ.
ຖືກໃຈເພິ່ນແລ້ວເນາະ ແມ່ຍິງ.
ຜູ້ຍິງຖືກໃຈອ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນວ່າຈະໄດ້ແມ່ຍິງ
ໄປໄດ້ບັດນີ້ເມືອເດີພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເມືອນຳກັນ. ມັນບໍ່ມີທາງຂຶ້ນເລີຍນະຫັ້ນນະ. ຫຼັງຈາກທີ່ມາຈາກເຮັດອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດອັນອີຫຍັງທີ່ອ້ນໄປເຮັດນະພີ່ນ້ອງ.
ທຳນາຍ
ຄຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄຳເວົ້າຂອງຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ແຕ່ກີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນເຊື່ອຖືກັນມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ອ້ນໄປເຮັດກັບບ່າວເຕ້ເນາະ. ເພິ່ນວ່າລອງເຮັດເບິ່ງ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເສຍຫາຍ ເພິ່ນວ່າ ໄປເຮັດເບິ່ງນະ ກະຜູ້ຍິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ຫັ້ນຕົ້ມເຂົ້າໃຫ້ໝາພີ່ນ້ອງ ອ້ນກະຊິເກືອເຂົ້າໝາຕົ້ມໃສ່ປາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເປັນອັນດຳໆ ດຳໆ ນີ້ແມ່ນເນື້ອປາພີ່ນ້ອງ ສອງໂຕ ອ້ນຕົ້ມໃຫ້. ບໍ່ເທ ເທ ເທ ເທເຕັມນັ້ນເຮີ້ຍ ເທ.
ອໍ ກິນ
ຕົ້ມອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້ນຕົ້ມໃຫ້ເຊົ້າໝໍ້ໜຶ່ງ ແລງໝໍ້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາລຸ້ນດຽວກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໂຕນ້ອຍໆນະ ເຖົ້າໂຊກພີ່ນ້ອງ ຊື່ເພິ່ນ. ໄອ້ເຕ້ບໍ່ເຫັນບໍ່ໃຫຍ່ຈັກເທື່ອ ເອີ້ນຍອງແຍງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລຸ້ນດຽວກັນນີ້ ມາໂຕນີ້ໂຕນ້ອຍນີ້ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ທີ່ອ້ນເອົາມາພີ່ນ້ອງ. ແບມັນໄປຖືກໝາເຂົາກັດຕອນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ອ້ນວ່າຕາແຕກນະ ສຸດທ້າຍປົວດີ ຕາກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງແລ້ວ ປົວດີແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເພິ່ນນະບໍ່ໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງທຽບໃສ່ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ໝໍນີ້ນ້ອຍກວ່າໝູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝໍທີ່ເອົາມາລ້ຽງທຳອິດໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ ນ້ອຍກວ່າໝູ່. ບັດໝາພວກນີ້ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງດູນີ້ ລື່ນກັນຕັ້ງເທົ່າໃດເທົ່າເລີຍ. ນີ້ນະເກືອຄູ່ມື້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອ້ນຕົ້ມເຂົ້າເກືອຄູ່ມື້ ໝາກໍໄດ້ ຕົ້ມກໍຕົ້ມໃສ່ປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ກິນເນາະພີ່ນ້ອງ.
คืออันนี้แหละ หมอจ่อยๆน้อยๆนี่ก็กินเก่งคือกัน กินดีอยู่พี่น้อง หากบ่ใหญ่บ่อ้วน ได้แต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเล็บยาวอยู่พี่น้อง เล็บตีนน่ะส่ำโตใหญ่นี่แหละ เล็บมันน่ะ แต่ว่ากระตนกระโตบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งให้กินดีอยู่พี่น้อง เพิ่นก็กินอยู่ค่ะ หากบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
อุบัติเหตุเด้
บ่ใหญ่ยังหมู่เลย อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้อ้นก็สิลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
ฮ้อน
<laughs> ฮ้อนใช่ไหม